Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำตำแตงนะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะก็จะไม่ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นตำแตงมังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยใช้กระเทียมโทนนะคะ ใส่พริกเนาะ พอดีครก <laughs> ที่ทำส้มตำพี่อ้อยไม่รู้ไปเก็บสากไว้ไหนเอาครกมาล้างแล้วหาสากไม่เจอ ก็เลยใช้ครกหินนะคะ ใช้พริก5 เม็ดเนาะ พี่อ้อยก็ยังไม่เคยทำแบบ น้ำตาลอีคั่วเหมือนกันนะคะมาลองดูเนาะ ว่าทำออกมาแล้วจะอร่อยแค่ไหน ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลอีคั่ว ไม่รู้ออกมาจะเป็นยังไงนะลองดู ก็ ปลาร้าเจ เสียงดังข้างบนลูก วิ่งกัน ขึ้นไปเล่นบนลู่วิ่งข้างบน อันนี้นะคะแตงล้านกับมะเขือเนาะ ไม่รู้ว่าพี่อ้อยจะ ตำได้แค่ไหนเนาะน่าจะคลุกเอามากกว่า น่าจะคลุกเพราะว่า เดี๋ยวต้องสั่งไปใหม่ละหาไม่เจอจริงๆ ไม่ใส่ชูรสนะคะไม่ใส่ซุปเนาะ อยากขอพี่อ้อยเอา ไม่ใส่มะนาว มะนาว ใช้มะนาว1 ลูกนะคะ ตำ น่าจะได้ไม่ได้มาลองดู พอได้พอได้ ขอชิมหน่อยนะ อร่อยค่ะ ถ้าคนไม่ทานหวานอย่าใส่หมดเนาะ เพราะน้ำตาลอีคั่วหนึ่ง ตัวหญ้าหวานเนี่ย1 ซองเขาเท่ากับ2 ช้อนชา เราไม่ชอบหวานก็อย่าใส่หมดนะคะ พอได้ค่ะ อร่อยอร่อย ไปทานคนเดียว ไม่ตำนานเนาะ คลุกนานเดี๋ยวแตงไม่กรอบ พอดี พี่อ้อยสั่งแรดิชใน Lazada มาเนาะ เขาขายครึ่งกิโล60 บาทนะคะ บวกค่าส่งไปอีก25 85 บาท ครึ่งกิโลนะคะ เลย วันนี้ได้ทาน เพราะปลูกเองพี่อ้อยปลูกในช่วงหน้าร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ขึ้น เดี๋ยวรอให้อากาศเย็นแล้วลองใหม่อีกนะคะเพราะเมล็ดพันธุ์ยังมีอยู่ เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงฉ่ำๆน่าทานไหมคะ ตำแตงยั่วๆ <laughs> มีขนมจีนนะคะขนมจีนสี่จับน้อยๆนะคะเพราะว่าทานเยอะไม่ได้เนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นบีทรูทนะคะเป็นบีทรูทเนาะแล้วก็แรดิช นะคะแรดิชหรือเดลิสเนาะพี่ว่าเอ้ย แรดิชพี่อ้อยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไงนะพี่อ้อยชอบเรียกผิดนะคะเรดิชมั้ง ก็ มาทานได้กันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ คือหลังจากคลิปนี้ออกไปเนาะพี่อ้อยยังไม่ได้ไปผ่าตานะคะแต่ว่าจะไปตัดแว่นก่อนเนาะไปตัดแว่นใหม่เพราะว่า คุณหมออีกท่านหนึ่งแนะนำให้ตัดแว่นไปก่อนเพราะว่า เขาบอกว่าต้อยังไม่สุกนะคะ ต้อยังไม่สุก พี่อ้อยก็ไม่เข้าใจเนาะบอกต้อยังไม่สุก ยังไม่ต้องรีบผ่าก็ได้ ให้รอไปก่อน ก็ยังอยู่ได้อีกหลายปี หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากช่องน้องซีด้วยนะคะ น้องช่องไฮซีนะคะ ขอบคุณค่ะ